ไป
อีหยัง
เฮา
เจ้าจะไปใส่เดี๋ยวนี้
เฮาปวดท้องเฮาเข้าห้องน้ำก่อน
โอ้ย ป๊าด หมกหม่ำเอาแล้วก็คักเติบไปเลยเหรอเนาะฟ้าสุดยอดอีหลี สวัสดีค่ะมื้อนี้สาวอุดรจ้าพามากินข้าวนอกบ้านอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้พามาอยู่พัทยา อาหารทะเลเออเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนี้สิมารีวิวให้เบิ่งว่าสาวอุดรสั่งหยังมากินแหน่เมนูแรก ปลาปลากระพงนึ่งมะนาวเมื่อกี้นี่ไฟจวดจวดอยู่เมื่อกี้นี่ไฟลุกบึ้มบึ้มอยู่เมื่อกี้นี่อันนี่มึงดูปลาตัวบักใหญ่แห้งดูพี่น้องเป็นแซ่บแต่แซ่บออกรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆบ่ปลากระพงนึ่งมะนาวปลาน้ำทะเลนะคะปลาน้ำทะเลจ้ะอันเมนูที่สองจ้ะเมนูที่สองอันนี้ปลาปลาดุกฟูเบิ่งเฉพาะเบิ่งแต่หัวปลาดุกโลดพูน่ะฟูฟูเป็นโตเป็นตัวนี่ยำปลาดุกฟูมาไกลไก่ยังมากินยำปลาดุกฟู <laughs> เมนูที่สามตำกุ้ง ตำกุ้งเหลือแต่เริ่มเริ่มเริ่มวิญญาณแล้วว่ากุ้งกุ้งไปหลายตัวแล้ว <laughs> หิวหิวหิวเมนูที่สี่พี่น้องว่าเบิ่งอันนี้ ไข่พี่น้อง อันนี้เขาเอิ่นไข่เอียงเนาะไข่เอ็นหมกไข่บ่ หมกไข่นี่แหละประมาณหมกไข่นี่แหละขั้นจำบ่ผิดนะว่าจิ้มจิ้มเอาเลยอ่านบ่ออกจิ้มจิ้มเอาอย่างเดียวเป็นจะเสียบแห้งมุกพี่น้องพี่น้องพูดนะ เป็นทะเลทะเลทะเลเห็นไหมนี่เมนูที่ห้า ผัดเอ่อผงกะหรี่ผงกะหรี่ของอันผัดผงกะหรี่อันนั้นยังไงปลาหมึกพี่น้องพูดนะ หมึกก็หมึกตัวใหญ่ๆด้วยหมึกไข่พร้อมพูดนะผัดผงกะหรี่อย่างเดียวเลยนี่อันสุดท้ายพี่น้องขาดบ่ได้เบิ่งอันนี้ดูดิพูดนะเดี๋ยว ห่อหมกเอ้ยพูดนะ ห่อหมก ของโปรดสาวอุดรห่อหมกว้าดพี่น้องเบิ่งเอาโลดสวดจูนพูนอยู่พูดนะป๊าดเป็นจะแซ่บบ่
อันรีวิวแล้วไป
อะ อีหยัง
เฮา
เจ้าจะไปใส่เดี๋ยวนี้
เฮาปวดท้องเฮาเข้าห้องน้ำก่อน
โอ้ย ป๊าด หมกหม่ำเอาแล้วก็คักเติบไปเลยเหรอเนาะฟ้าสุดยอดอีหลี